ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง ลักษณะดีไซน์ของ Kamen Rider Gavv Master Mode กันนะครับที่เห็นในภาพเลยไปดูลักษณะดีไซน์ส่วนหัวกันเลยครับ ส่วนหัวนะครับผมก็จะอิงมาจากร่างแรกเลยนะแต่มันจะอัปเกรดขึ้นนะครับจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะ มีเส้นสีเหลืองตัดสลับกับสีม่วงและก็น้ำเงินนะครับตามที่เห็นในภาพเลย บนหัวเนี่ยก็จะมีเส้นสีเหลืองนะครับ ขออภัยเสียงรถนะครับผม ขออภัยเสียงรถเด็กแว้นนะครับเส้นสีเหลืองเนี่ยลงมาถึงจุดกลางหน้าผากออกสีเหลืองทองนะครับผมตามที่เห็นเลยนะหัวสีม่วงนะครับผมมีเหมือนหูนะหรือว่าเขาก็ได้นะสองเขานะที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับสีเหลืองแล้วก็สีม่วงสีน้ำเงินนะตัดสลับกันนะดวงตาสีเหลืองครับผม คอสีม่วงครับมากันที่ส่วนของเกราะช่วงตัวกันบ้างนะครับ เกราะช่วงตัวเนี่ย สวยนะครับร่างนี้ใช้โทนสีสวยมากนะครับ สีม่วงนะแล้วก็มีเหลือบสีน้ำเงินนะครับตามที่เห็นเลยทั้งเกราะ เกราะตัวแล้วก็เกราะไหล่เลยนะครับผม แล้วก็จะมีตัดสลับเส้นสีทองนะครับ สีม่วงสีน้ำเงินนะครับสอง layer นะตามที่เห็นกันเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะ มากันที่แขนกันบ้างนะครับ ส่วนของแขนเนี่ย สีม่วงนะครับลงมานะแล้วก็จะมีส่วนของสีส้มนะ แล้วก็ อิงมาจาก over mode นั่นเองนะ ข้อเออไม่ใช่ข้อสิ แขนนะครับเกราะแขนก็จะเป็น สีม่วงนะครับผมมีเหลือบเอ่อ ม่วงน้ำเงินนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วก็จะมีเส้นสีทองนะมือสีม่วงนั่นเอง สวยครับร่างนี้สวยมากเลยนะเดี๋ยวฟังสรุปกันอีกทีนะครับผม มาดูกันที่ส่วนของเข็มขัดกันบ้าง ส่วนตัวในสีส้มแล้วก็ลงมาถึงส่วนของเข็มขัดนะ เข็มขัดสีแดงเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีโกจิพอตเนี่ย ใช้โหมดของ Master Mode นะครับผมตามที่เห็นเลยที่ติดกับ เข็มขัดกาบุนะครับผมเข็มขัดสีแดงเหมือนเดิมครับแล้วก็โกจิพอตก็จะเป็นสีม่วงตัดสลับส้มตามสีของร่างเลยนะครับผม มากันที่ส่วนของขากันบ้างนะครับผม ส่วนของขาเนี่ยก็จะมีเหลือบสีม่วงลงมานะผมแล้วก็จะเหลือบสีส้มลงมาจนถึงเกราะหน้าแข้งนะครับตามในภาพนะ หน้าแข้งเนี่ยเกราะหน้าแข้งเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับยื่นออกไปด้านข้างนะเส้นสีทองตรงกลางนะผมแล้วก็เหลือบสีม่วงด้านล่างนะผมตามที่เห็นเลยนะ อ่า แล้วก็ลงมาจนถึงเท้าเท้าเนี่ยจะเหลือบสีส้มลงมา ข้อขาเนี่ยสีส้มลงมาด้านในนะครับลงมาจนถึงเท้าเลยนะ เท้าร่างนี้ก็จะออกแนว monster นิดนึงนะครับก็ ถามว่าสวยไหมมันก็ดูบึกบึนดูแข็งแกร่งครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าร่างแรกแล้วก็วารัมเนี่ยรองเท้าสวยกว่านะครับผมตามที่ผมคิดนะแต่ร่างนี้มันก็ดูแบบว่าซุปเปอร์ขึ้นนะครับผมตามที่เห็นกันในภาพเลยนะครับ ร่างนี้ก็สุดยอดเหนือสุดยอดนะครับผม โดยรวมร่างนี้นะครับถึงจะไม่ใช่สีที่ผมชอบเนี่ยโทนสีสวยมากนะครับผมผมขอชมเลยนะกับร่างนี้นะครับผม คือร่างนี้เนี่ยความสามารถนะครับก็คือความเร็วนั่นเองนะ ผมแอบนึกถึงกระต่ายอะไรแบบนั้นนะครับนึกถึงบิวเลยนะแต่อันนี้ก็จะเป็น monster นะครับผมตามคอนเซปต์ของเรื่องนะพระเอกเป็น monster นั่นเองนะ อ่า ก็ ร่างนี้เนี่ยใช้ความเร็วนะครับผมและ สามารถใช้อาวุธอื่นๆได้นะผมของร่างอื่นนะใช้อาวุธขนมร่างอื่นได้นะผมไม่ว่าจะเป็นดาบมันฝรั่งหรือว่าปืนช็อกโกแลตนะผมสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับร่างนี้นะ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมให้คะแนนร่างนี้ให้เก้าเลยนะผมเก้าเต็มสิบนะถึงส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ได้ชอบโทนสีนี้นะผม แต่ ต้องยอมรับเลยว่ามันสวยจริงๆนะสวยกว่าร่างโอเวอร์อีกนะครับผม ครับก็ประมาณนี้ผมให้เก้าเต็มสิบนะครับ สวยสวยสวยนะครับร่างนี้เป็นร่างสุดยอดที่สวยนะครับในยุคของเรวะนะ ใช่ ครับช่วงนี้ก็ห่างหายกันไม่นานเลยนะก็ไม่มีอะไรครับผมก็ ไปทำอย่างอื่นนะครับทำงานเก็บเงินนะครับผมตามเป้าหมายของตัวเองนะคือผมไม่ได้เงินจากช่องทางนี้นะครับผมผมทำเพราะ ความชอบและก็เป็นงานอดิเรกนะครับผมสำหรับ ใครเนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับเรามาพูดคุยกันด้านล่างได้นะครับสำหรับร่างนี้นะ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบชอบเลยครับร่างนี้ชอบมากทั้ง ถึงแม้คอนเซปต์ของมันจะ ใช้อาวุธร่างอื่นๆได้คล้ายๆกับร่างสุดยอดของ ไรเดอร์คนอื่นนะครับแต่ มันก็เป็นความสามารถที่มันก็ควรใช้ได้แหละเพราะว่ามันร่างสุดยอดเลยอ่ะเออมันก็ควรใช้ อาวุธของร่างอื่นๆได้นะครับผม ส่วนตัวเนี่ยก็อยากให้ไรเดอร์คนอื่นๆเนี่ยลองใช้พลังแบบใหม่ดูบ้างนะครับถ้าเป็นร่างสุดยอดนะร่างสุดยอดเรวะที่เปลี่ยนแปลงสุดก็น่าจะเป็นกีสนะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับกีสนะครับ ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับผม และไรเดอร์คนต่อไปจะเป็นใครรอติดตามกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขครับ